ไปดูวิว ต่อไปเราก็จะไปผูกโบอธิษฐานกันนี่ที่เราได้บูชามาเนาะ
ไปมัด อันนี้กัน
ก็เป็นกิมมิคในการทำบุญอย่างหนึ่งอย่างน้อยๆก็ได้ทำบุญด้วยแล้วก็ได้กิมมิคอะไรให้อุ่นใจด้วยแล้วก็ซื้อ
ที่ผมเอามาสองสาย มีสีส้มกับสีขาว สมหวังทุกประการ
บูชาเป็นสีส้มกับสีขาวมาแล้วผมเพิ่งมาดูในคลิปนี่แหละเพิ่ง
การงานราบรื่น จริงๆ
มองเห็นออกว่าเอ้า
สีเดียวก็คุ้มนะสีส้ม
สีส้มสีขาวสีบริษัทนี่หว่า
ครบทุกอย่าง
เนี่ยก็เลยเอามาเดี๋ยวเราจะผูกกันที่ไหนดี
มัดตรงไหนดีทุกคน
แถวนี้เนาะ นี่เลยมา อธิษฐานกันด้วยนะครับอธิษฐานเผื่อผู้ชมทุกๆคนเลย โบอธิษฐานสาธุ นี่ขอให้อันนี้ สมหวังทุกประการสีส้ม สีส้มสมหวังทุกประการนะขอให้ ผู้ชมทุกๆท่านสม